เฮ้ย มาครับผม หลังเกม นอริช กับ Wolves ครับผม ก็ ดูในตอนหน่อยแล้วผมเกมนี้ก็ไม่คิดว่าจะแพ้ไม่คิดว่าจะเสมอนะครับ และรูปเกมเนี่ยออกมาเป็น นอริชที่คุมเกมซะด้วยนะครับ ค่อนข้างผิดหวังนะผมเกมนี้ ก็ โอ้ว่ายังไงดีล่ะพูดอะไรไม่ออกแล้วผมเกมนี้ เป็นการเสมอที่รู้สึกเหมือนแพ้นะเพราะว่า รูปเกมเราเป็นรองนอริชค่อนข้างเยอะเลยนะครับ การครองบอลมันว่าจะดูดีกว่าแต่โอกาสจบโอกาสอะไรเนี่ยมัน น้อยกว่าอย่างชัดเจนเลยล่ะครับ เป็นเกมที่ต้องบอกว่าดูแลอึดอัดตั้งแต่ครึ่งแรกยันครึ่งหลังเลย ครองบอลได้ก็จริงแต่หาโอกาสเข้าไปจบนอริชไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับรู้สึกเหมือนแบบ เหมือนบุญราชจะแพ้ทางดีนสมิธยังไงก็ไม่รู้นะครับ ก็ตั้งแต่เจอกับวิลล่าแล้วครับที่ บุกไม่ขึ้นเหมือนกันแล้วก็โดนยิงด้วยซ้ำแต่ว่า ได้ลูกเตะมุมครับลูกเตะมุมลูกฟรีคิกช่วยไว้เกมนั้นแต่ว่า เกมนี้ไม่มีปาฏิหาริย์กับเกมนั้นนะครับแม้ว่าจะกุนซือจะเป็นคนเดิมทำดีนสมิธแต่ก็ เสมอไปครับเกมนี้ก็อย่างน้อยก็ยังไม่แพ้นะครับถ้าคิดในแง่ดีแต่ก็ มีเรื่องให้ต้องปรับปรุงอีกเยอะเลยนะครับ โดยปัญหาหลักๆเกมนี้เลยเป็นปัญหาที่มีมาตั้งแต่ นู้นเลยยุคดูโน่เลย คือปัญหาในการยิงทีมเล็กไม่ได้ครับทีมเล็กที่เน้นการตั้งรับเป็นหลักเนี่ยครับ วูฟทำอะไรไม่ได้มานานมากแล้วนะครับ เวลาเจอเกมตั้งรับหนักๆรอสวนเนี้ยวูฟค่อนข้างแพ้ทางนะครับเหมือนเราแบบ มี ความหลากหลายในการเข้าทำเนี่ยค่อนข้างน้อยอยู่ ซึ่งจริงๆตรงจุดนี้บุญรัตน์ก็พยายามแก้อยู่นะครับแต่ว่ามันติดปัญหาอยู่จุดเดียวคือ ตัวเจ็บนี่แหละครับ ลาสต้องการปีก4คนไว้ปีก2ไว้เปลี่ยน2ฝั่งนะครับอย่างที่เขาต้องการแต่ว่าเกมนี้โพเดนเนี่ยดันเจ็บได้ดันติดโควิด ทำให้ลงไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆผมมองว่าถ้าโพเดนไม่ติดโควิดเขาน่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะเพราะว่า ในเกมบุกวิลล่าเนี่ยที่ดีนสมิธเป็นกุนซือเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีเป็นตัวสำรองที่ลงไปเปิดบอล สร้างโอกาสเตะมุมแล้วก็สร้างแบบโอกาสได้เยอะมากแล้วก็เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้วูฟได้ประตูด้วยนะครับในเกมนั้น ก็เกมนี้ติดโควิดไป และจะรวมถึงเกมหน้าซะด้วยนะที่ไม่มีโพเดน ทำให้ option ในแนวรุกของเราเนี่ยมันหายไปถือว่าส่งผลกระทบมากเลยนะครับ ก็ ต้องดูแหละครับว่าลาสจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงในเรื่องของตัวเจ็บ วิลลี่โบลี่เนี่ยก็เจ็บกองหลังก็ไม่มีให้เปลี่ยนนะครับตอนนี้ กองกลางเนี่ย ถ้าสังเกตเกมนี้กองกลางเราเสียบอลค่อนข้างเยอะนะครับเวลากลางสนามเนี่ยจ่ายบอลไปจ่ายบอลมาจะโดนตัดได้บ่อย ซึ่งพอจะแบบหากองกลางส่งบอลดีๆลงไปเปลี่ยนก็แบบ มองลงไปมาหน้าสำรองก็เป็นเดนดองเกอร์ใช่ไหมที่เป็นแบบ เดนดองเกอร์จริงๆก็เป็นกองกลางแนวรับ เล่น box to box ได้อย่างนั้นก็ไม่ได้แบบจ่ายบอลดีอะไรบ้างครับจะเด่นทางด้านเกมรับแล้วก็จังหวะเติมขึ้นไปโขกซะมากกว่านะครับเดนดองเกอร์ มันดูแบบ option ในการเปลี่ยนมันน้อยครับเกมนี้ ทำอะไรก็ทำแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจนะสำหรับบูเนรัสถ้าที่ผมมองนะ แล้วก็ดูแบบ นักเตะดูจะ เหมือนหมดแรงกันยังไงก็ไม่รู้แล้วดูแบบเล่นกัน พลาดบ่อยไม่ค่อยวิ่งไล่บอลเท่าที่ควรอาดาม่าเนี่ยลงไปไม่แทบไม่วิ่งไล่บอลเลยไม่รู้ทำไมอาดาม่าเกมนี้ สถิติเนี่ยจบเกมเราครองบอลมากกว่าที่ 57-43 ก็จริงแต่ว่าแบบ โอกาสมันแบบ โอกาสเกมนี้เรา2ครั้งเอ้ย5ครั้งยิงตรงกรอบ2ครับเกมนี้ แต่ไปทางนอริชเนี่ยโอกาสยิงเขา14เลยนะครับ มัน เยอะกว่าค่อนข้างมากในระดับหนึ่งนะครับ เมื่อเทียบกับอันดับตารางคะแนนนะ เพราะเราเกมนี้เราอยู่6แต่นอริชอยู่แบบ เท่าไหร่อ่ะ18 19อย่างนั้นนะตอนนี้อยู่19อ่ะ ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เท่าไหร่เลยนะครับ ก็ เกมนี้บูโน่เปลี่ยนตัวแปลกๆด้วยนะครับ ถอด ฮิชานนะครับหลายเกมส่ง ฮูเวอร์ ทั้งที่รูปเกมเสมอแต่ส่งไอ้ฮูเวอร์มานะครับเป็นแบ็คขวา ก็ ไม่เข้าใจมานะสำรองก็ยังมีฟาบิโอซิลวาอยู่ทำไมไม่ส่งลง ไม่แบบเติมเกมลุกเปลี่ยนอะไรเกมลุกอะไรไปก็แบบ ลูกขัดๆยังไงไม่รู้ครับเกมนี้ ก็ ถือว่าเป็นเกมเกมนึงแล้วกันนะที่ รูปเกมมันออกมาไม่เป็นใจฝั่งเราเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ เกมหน้าเนี่ยน่าจะมีปัญหามากกว่าเกมนี้อีกนะครับการเจอกับเบอร์ลี่ที่แบบ นักเตะตัวสูงใหญ่ทั้งทีมอย่างนั้นเนี่ย แล้วเล่นเนี่ยเล่นหนักแน่ๆครับเบอร์ลี่ แล้วนักเตะเราเนี่ยตัวให้เปลี่ยนตัวหมุนเวียนเนี่ยมันค่อนข้างน้อยถ้าเกิดมีใครบาดเจ็บขึ้นมาในเกมนั้นเนี่ยเกมถัดไปที่เป็นเกมใหญ่ด้วยเนี่ยเจอแบบมีลิเวอร์พูลมาแล้วมีแบบ แมนซิตี้มาแล้วอย่างเงี้ยแล้วแบบ น่าจะมีปัญหาเลยนะครับ ลาร์ก็บ่นๆอยู่เหมือนกันว่านักเตะเริ่มไม่พอจะใช้แล้วนะครับนักเตะแบบ มีอยู่16คนแต่ต้องเล่น 7-8 เกมใน เดือนธันวาเนี่ยก็แบบ โอ้โห เครียดครับเครียดตอนนี้ก็ค่อนข้างเครียดเลยครับไม่รู้ว่าแบบ จะทำยังไงดีนะครับ ก็ต้องว่ากันไปเกมต่อเกมแล้วครับผม อย่างน้อยเกมนี้ก็ถือว่า ยังรู้แหละว่าทีมเนี่ยยังต้องการพัฒนาไปอีกเยอะเลยแล้วก็ต้อง ให้กำลังใจกันอีกแล้วครับ ต้องใช้เวลาในการปรับทีมค่อนข้างมากครับในการปรับจากทีมสดกลับเป็นทีมบุกได้เต็มตัวขนาดนั้น ก็คาดหวังว่าในตลาดหน้าหนาวที่จะถึงเนี่ยเราจะได้ตัวขึ้นมาเสริมแดนหลังมากขึ้นแล้วก็แบบเกมรุกให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่านี้นะครับก็คาดหวังนะครับ ก็ยังไงก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วผมแฟนวูฟตอนนี้ต้องอดทนกันนิดนึงนะครับทีมกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับกำลัง ค่อยปรับปรุงทีมกันทีละเล็กทีละน้อยก็ต้องให้เวลากันหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้ น่าจะมีเท่านี้นะครับผม ก็ใครมีอะไรอยากจะบ่นอยากจะอะไรก็ พูดคุยกันมาได้นะครับในคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะไปพูดคุยกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเท่านี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับก็ไว้เจอกัน สัปดาห์หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ